ทำไมบ้านของเราเนี่ยต้องติดตั้งรางน้ำฝน
จะมีห้าเหตุผลนะคะที่ทำไมต้องติดตั้งรางน้ำฝน
ใช่
ป้องกันความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านนะคะ ปัญหารางน้ำฝนตัวนี้มันกระเด็นเข้าไปสู่เพื่อนบ้านได้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันสวนจากบ่อปลาเพราะว่าฝนน่ะกระทบลงในบ่อปลา ป้องกันผนังบ้านนะคะ เวลาฝนสาดตัวนี้มันจะทำให้สีของผนังบวมหลุดร่อนออกมา
อาค่ะ
ป้องกันประตูหน้าต่างนะคะ จากปัญหาความชื้นจากน้ำฝนป้องกันบ้านนะคะน้ำสาดเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ อืม ส่วนมากเขาจะนิยมใช้เกี่ยวกับพวกสังกะสีสแตนเลสเนาะ สมัยใหม่ของเราเนี่ยจะมีในส่วนของรางน้ำฝนไวนิลมาเข้ามาแล้วนะคะพี่ป๊อปตัวไวนิลเนี่ยแนะนำเลยเป็นวัสดุที่แบบทันสมัย
อ่า ค่ะ
ซึ่งรางน้ำฝนไวนิลของเราเนี่ยผลิตจากพลาสติกหรือว่า ยูพี
ยู พีวี
วีซี
ซี
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียงไม่ดัง เด่นในเรื่องของการไม่เป็นสนิมตลอดอายุการใช้งานนั่นเองใช่
แข็งแรงทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะคะ รางน้ำไวนิลนะคะ มีอายุการใช้งานเฉลี่ยนะคะ ประมาณ สิบ ปีขึ้นไปเลยน้องมิ้นจะมีด้วยกันสองรุ่นเนาะจะเป็นรุ่น
ใช่ ใช่
The Look แล้วก็เป็นรุ่น Smart
รุ่น Smart มีสอง
ค่ะ
รุ่นด้วยกัน ตัวล่างจะเป็นรุ่น Deluxe เวลาน้ำมันลงอ่ะมันอาจจะกระเซ็นนิดนึงเนาะ ถ้าเป็นรุ่น Smart จะเห็นได้ว่ามันจะมีสูงข้างนึงต่ำข้างนึง
ป้องกันปัญหาน้ำกระเด็นเนาะ ตัวรุ่น Smart จะเป็นตัวที่ซ่อนตะขอแขวนรางได้ด้วย
ซ่อนตะขอแขวนรางด้วยลง
ค่ะ เมื่อลูกค้าซื้อรางน้ำครบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ใช
ตัวนี้ก็จะได้ร่มสวยๆไปเลยนะคะ
่
ถ้าลูกค้ามาจากทางไลฟ์สดก็จะมีเสื้อสวยๆให้
แถมทั้งเสื้อ แถมทั้งร่ม ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ